เออ เดี๋ยว เออ ดำเลย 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 ฮะ ลง ลง ลงก่อน ลงก่อน ฮะ มันเป็นแต่หน้ามันซื่อๆ อ้าย คือพวกนั้นแหละ มันจะเป็นหน้า มันต้องลอกหน้าบางๆ มันออกก่อน เนี่ย ถ้าลงปุ๊บมันเป็นเลยที่ไหน เห็นไหม ถ้าเป็นหลุมแล้วมันก็แล้วอะนะ คือลอกบางๆ คือสิได้อยู่ คือหน้ามันอมเลย
บอกว่าต้องให้ป๋ายืนมาทางนี้
จากแล้วก็ไปยืนชิดฝนแล้ว
เอาไปเขาได้นะ มันแค่คืนพันก็พอแล้ว
มันจม มันปั่นลงแฮง เดี๋ยว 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 เออ เดี๋ยว ดำอีก ดำอีก ดำก่อน ดำเลย ดำเลย ลง ลงก่อน ฝาท้าย ฝาท้ายงาม ฝาท้ายงาม ลงก่อน ลงก่อน เอ้า พ่อใหญ่ ก่อนฝาท้ายเอาแม่ เออ ดึงออกเลย เออ นั่นละ ลง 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 เอาเลย เลย นะไป ไป ค่อยไป ค่อยไป ไปอยู่ ไปอยู่ ไป ไป อ๋อ ต้องตักหน้าตัวนี้ออกเลย เดี๋ยวสิได้อยู่